สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่สองนะครับคลิปนี้เป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับมัดรวมสี่นอยเนาะเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับสายจับวินนะครับก็ต้องในคลิปนี้เลยนะครับผม เมื่อวานนี้เราให้สองกับแปดนะครับพี่ๆมาดูกันว่ามีรอบไหนเข้าบ้างเนาะแปด แปดไม่มานะครับเมื่อวานนี้แปดไม่มานะครับตัดไปเลยเนาะแปดไม่มาขอโทษด้วยนะครับ เฉพาะกิจนะครับสามหนึ่งศูนย์สองเก้านะครับรอบแรกของเราใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สองเก้าตรงๆนะครับผม ส่วนฮานอยพิเศษนะครับสี่ศูนย์สองเก้าหนึ่งนะครับ ของเราศูนย์สองไม่มีนะครับใครเอาสองไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์สองส่วนใครที่จับวินเลขตารางเข้าไปที่เก้าหนึ่งนะครับผม ขอสรุปควบคู่ไปด้วยนะครับ นอยปกตินะครับสามเก้าเก้าหกสี่นะครับพี่ๆรอบนี้ของเราไม่มีนะครับ วี ไอ พี นะครับสองหนึ่งสามกับเก้าหนึ่งตรงนี้ก็ไม่มีนะครับแต่ท่านใดที่จับวินก็เข้าไปอีกเก้าหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ แปดไม่มาเนาะนะครับผมน่าเสียดาย ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับขอให้เฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางเนาะ เลขตารางนะครับผมให้ไปที่เลขแปดนะครับ เลขหนึ่ง เลขเจ็ดนะครับ เลขสี่ เลขสองนะครับผม แล้วก็ เลขสามนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับในโค้งสุดท้ายสายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่เลข แปดนะครับ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขสี่ นะครับ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ดนะครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดเจ็ดนะครับผม สามตัวแปดสี่เจ็ดนะครับ สี่แปดหนึ่ง นะครับผมอันนี้ฮานอยเนาะฮานอยในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆ แปดกับสี่นะครับผมเนาะท่านใดที่ชอบจับวินก็ตามนี้เลยนะครับเลขตารางนะครับ สี่เจ็ดนะครับผม สี่สอง แปดหนึ่ง แปดสามนะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆน้องสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับท่านใดชื่นชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม เพื่อนๆสมาชิกท่านใดนะครับที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเห็นบ้านน้ำเต้าทองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้เลยนะครับวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ